จอดรถที่นี่สะดวกดีนะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีนะ ค่าจอดรถ ห้าสิบ บาท ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เรามาเที่ยวงานเขาวังนะ หรือว่างานพระนครคีรีนะ จัดครั้งที่ สามสิบแปด สิบวันสิบคืนนะ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ไปถึง สอง มีนาคมนะ วันที่เรามาก็เป็นวันเสาร์นะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะ หกแปด เวลานะขณะนี้ก็เวลา สี่โมงเย็นนะ ตรงข้ามกับเซเว่นนะ ที่จอดรถวิไลอาชีวะเพชรบุรีนะ เนี่ยเข้าไป เลี้ยวเข้าไปได้เลยนะ สำหรับคนที่จะมาเที่ยวงานเขาวังนะ โอเค เดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศของ งานนะ ตอนนี้เขายังไม่ปิดถนนนะ สี่โมงกว่าๆนะ ร้านก็มีตั้งแล้วนะ ร้านกะละแมเขาย้อยนะ มีแมลงทอดนะ ก็ตรงนี้จะมีปั๊มน้ำมันนะ ใกล้ๆกับอาชีวะวิไลอาชีวะนะ จอดรถไว้สะดวกมากเลยนะ มีของขายตั้งแต่เดินออกมาจากอาชีวะแล้วนะ นู่นเป้าหมายรอด้านหน้านะ เขาวัง ข้าวหลาม ข้าวหลามบ้านกลุ่ม ถนนตรงนี้เดี๋ยวก็เขาจะ ปิดถนนนะ ก็จะเป็นถนนคนเดินนะ แต่เวลานี้ก็อยู่ประมาณห้าโมงยังไม่ปิดนะ รถยังสามารถสัญจรไปมาได้อยู่นะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นเขาวังนะ สองข้างฝั่งเลยนะ ที่จะมีของขายแบบนี้นะ ร้านเริ่มตั้งกันแบบเยอะแล้วนะ และตอนนี้ก็บ่าย แก่ๆนะ ประมาณสัก บ่ายห้าโมงเย็นนะ ไก่ย่างเยอะมาก ไก่ย่างและข้าวเหนียวนะ ไก่ย่างข้าวเหนียวข้าวหลาม
ไม่มีที่ใส่
เราพาเดินดูบรรยากาศนะ ของขายที่อยู่ในงานพระนครคีรีนะ เพชรบุรีครั้งที่สามสิบแปดนะ ตรงนี้เป็นป้ายงานทางเข้าถนนที่เราเดินมานะฮะ พระนครคีรีเมืองเพชรครั้งที่สามสิบแปดนะชื่องานวิมานฟ้าพระนครคีรีอัญมณีแห่งสยามนะงานมีตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ไปจนถึง สอง มีนาคมปีหกแปด เขามีจุดพลุทุกคืนนะ สามทุ่มนะ ส่วนถ้าเดินตรงไปจะเป็นพระนครคีรีนะไปเที่ยวบนเขาวังนะแล้ว เขามีรถไฟฟ้าด้วยนะฮะตรงเขาวังนะแต่เราขอพาเดินดูบรรยากาศขายของในงานก่อนนะ ปลาดุกฟู เป็นพาสต้าอบชีสนะ หอยนางรมทรงเครื่อง กุ้งแช่น้ำปลานะ เปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นนะชุดละเจ็ดสิบห้าบาท มาช่วงนี้โอเคเลยนะถ้าเย็นกว่านี้นี่คนเยอะมากๆแน่นะอันนี้เป็นร้านแบบดังๆจาก ติ๊กต็อก นะ ช่วงที่เรามานี่ก็เวลาห้าโมงกว่าๆนะ ก็เป็นบรรยากาศงานคล้ายๆงานวัดใหญ่ๆทั่วๆไปเลยนะ มีร้านดังๆมาตั้งเยอะเลยนะ นะ ให้ดูป้ายชื่อร้านนะ ทาร์ตไข่ห้าบาท เนี่ยทำแบบสดๆเลยนะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะ อันนี้ก็เป็นโค้กวุ้น เดินเข้ามาด้านในนี่ไม่ร้อนเลยนะ นี่เป็นข้าวเกรียบนะ เลมอนนะ เป็นเลมอน honey lemon soda นะ เริ่มต้นห้าสิบบาท ร้านนี้ร้านดังอีกร้านหนึ่งนะ เป็นร้านชาชีสนะ ชาชีสนมนางยักษ์สี่สิบบาท ชาชีสชาชัยนะ อันนี้จะเป็นหมี่คลุกไก่ฉีก ก็อร่อยนะ กล่องละห้าสิบบาท ตรงนี้ไปทุกงานเลยนะ เป็นปลาหมึกเกาหลีนะ ไม้ละสิบบาท อ่ะ กล่องขนาดกลางหนึ่งร้อยบาทนะ ขนาดใหญ่สองร้อยบาท ขนาดไซส์ใหญ่มากๆก็ห้าร้อยบาทนะ แม่แอมปังเวอร์นะ ไส้ทะลักนะ มีหลายไส้มากๆเลยนะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาท สี่ชิ้นร้อยนะ โอเคเลยนะ ถือว่าบรรยากาศช่วงสี่ห้าโมงเย็นนี่กำลังแบบ นึกว่าจะร้อนนะ สรุปว่าไม่ร้อนเลยนะ บรรยากาศดีเลยนะ มาเดินเล่นได้เลยนะ เขาวัง เดินแบบยาวๆเลยนะ ก็มีของขายแบบ เยอะแยะมากมายเลยนะ แว่นตาก็มีนะ ร้านกิฟต์ช็อป ยี่สิบบาทเนี่ย เป็นร้านแบบของแบบขายตอนสมัยเด็กๆก็มีนะ อันนี้จะเป็นมินิคุกกี้นะ มากะลอง ปูนาย่างนะ หกสิบบาท อู้
ออกมันปูปูนาย่างไหมครับครับชิมก่อนได้นะน้ำปูค่ะ
น่ากินมาก นะ
น้ำปูจะเคี่ยวทั้งตัวอารมณ์กะปิปลาร้าค่ะ อันนี้
ปูนาดองก็มีขายนะ ร้อยสามสิบบาทนะ อันนี้เป็นเยลลี่นะ เดี๋ยวเดินพาเดินดูงานจนสุดทางแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเดินดูพระนครคีรีนะ ร้านอาหารนะ หอยทอดผัดไทย ก๋วยเตี๋ยว กระเพาะปลา ก๋วยจั๊บ ข้าวขาหมู โหมีหมดนะ หอยทอด นี่ก็จะเป็นร้านซูชิครัวคุณต่อยนะ ซูชิโชคอำนวยนะ หมาล่าเต็มถังนะ ตักชั่งจ่ายขีดละยี่สิบเก้าบาทนะ ขนมผูกรัก ไดฟุกุนะ สิบบาท ไมโลภูเขาไฟนะ เริ่มต้นราคาที่ยี่สิบบาทนะ ไมโลภูเขาไฟขนมตาลแม่จำปีนะ เป็นขนมตาลที่ขายดีมากๆนะ อันนี้แม่จำปีใช่ไหมคะ
ค่ะฝากร้านด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ราชบุรีสุพรรณนครปฐมอยุธยา
ค่ะ
เมืองกาญ
โอเค
เจอกันบ่อย
ค่ะ
ใหญ่หนึ่งได้ค่ะขอบคุณนะ
เป็นครั้งแรกนะที่เรามาเดินงานเขาวังนะ แรกๆที่เราแบบมาเลยนะ ตอนแรกนึกว่างานจะไม่ใหญ่นะ ไม่เคยมาเลยนะ ครั้งนี้ครั้งแรกนะ จริงเขาจัดมาได้ตั้งสามสิบแปดรอบแล้วนะ ปีนี้ปีที่สามสิบแปดนะ พาเดินดูแบบควิกๆนะ ยอด ซูชิตัวลายสิบบาทนะ ฝั่งนี้ก็จะมีขนมจีน มีก๋วยเตี๋ยวไก่ มีบุฟเฟ่ด้วยนะ เจ็ดสิบเก้าบาทนะ บุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่ อันนี้ให้เดินดูแค่ฝั่งเดียวนะ จริงแล้วเขามีของขายแบบเยอะมากๆนะ ฝั่งแบบตรงข้ามแบบนี้ก็มีนะ เนี่ย สองฝั่งเลยนะ เดินไปกลับนี่ของกินเยอะมากนะ คือถ้าถูกใจอันไหนนี่ต้องรีบซื้อเลยนะ ไม่งั้นกลับมานี่หาไม่เจอนะ หมี่คลุกไก่ฉีกนะ ร้านดังใน ติ๊กต็อก หกสิบบาทนะ นี่ก็จะเป็นโซนร้านดังใน ติ๊กต็อก นะ นะฮะ เป็นหมูกรอบนะ อืม อันนี้ก็พวกแซลมอนดองนะ หอยนางรม โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยนะ และบรรยากาศเขาก็ชิลๆนะฮะที่นี่
เนี่ย ทำมาจากอะไรของเราใช้ยางเฉาก๊วย
วิวภูเขานะ วิวด้านหน้าก็คือเขาวังนะ
นะครับต้นเฉาก๊วยถ้าเป็นต้นสดนะครับ จะมีต้นคล้ายต้นสะระแหน่ จะมีใบเหมือนใบสะระแหน่นะครับ แต่ที่ท่านเห็นสีดำๆนั่นคือยางเฉาก๊วยนะครับ
ผ่านมาผ่านไปแวะอุดหนุนกันได้นะครับหาของอร่อยไปฝากคน
ครับตลาดกาชาดครับ ลุ้นรับรางวัลมากมายครับมาเลยครับหนึ่งร้อยบาท มองไม่เห็นมาตรงนี้เลยครับแจกแว่นสายตายาว เป็นเจ้าภาพเป็นไป
ก็มีรถรางบริการนะ
แว่นตรงนี้เลย
จอดตรงจุดจอดตรงหน้าพระนครคีรีนะ เดี๋ยวเราจะลองพานั่งรถรางดูนะ ว่ารถรางพาไปตรงไหนบ้างนะ ซึ่งเวลาในขณะนี้ก็เวลาหกโมงแล้วนะ รถรางก็เริ่มมาบริการแล้วนะ ตรงจุดที่เราอยู่นี่เป็นจุดทางขึ้นพระนครคีรีนะ รถรางคนละยี่สิบบาทนะ
ให้พี่น้องประชาชนได้เยี่ยมชม
ดูว่ารถรางไปจอดตรงไหนบ้างนะ
รอบเมืองเพชรครับ คนขับเราคนเก่าครับรถก็เก่าด้วยแต่ถ้ารถเก่าแล้วคุณขับใหม่นี่เสียวเสียวหน่อย <laughs> อันนี้คนเดิมครับมาทุกปีให้บริการ อาจจะพี่น้อง ตำรวจจากสภ.เมืองเพชรบุรีครับมาดูแลเรื่องจราจรดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชน
เราสามารถนั่งรถรางได้รอบละยี่สิบบาทนะ
แต่ทุกกิจกรรมที่อยู่บนเขาวังนะครับจะสิ้นสุด หลังจาก จุดพลุแล้วนะครับจะเคลียร์ผู้คนลงมาจากบนเขาวังทั้งหมด อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอด
เนื่องจากว่า ทางเจ้าหน้าที่นะครับ
อีกจุดหนึ่งนะที่รถรางผ่านนะก็คือจุดขึ้นรถรางไฟฟ้าไป
ยานที่อยู่บน บริเวณบนเขาวัง
ชมบรรยากาศบนเขาวังนะ
ถ้าตกหล่นอยู่ข้างบนนะครับก็จะคืนสู่สภาพนะครับ นิดหนึ่งเนาะ
รถรางนี้เขาจะพารอบงานนะ
ท่านใจเย็นๆนะครับใจเย็น
ยี่สิบบาทไปรอบงาน
ๆระวังไฟฟ้านะครับ
ใครที่จะลงขึ้นรถรางไฟฟ้าก็ลงได้นะ
ขึ้นไปชม ความสวยงามบนพระราชวังบนเขาวังนะครับแล้วก็มองมาบริเวณหน้างาน
เปิดบริการตั้งแต่แปดโมงครึ่งไปจนถึงสี่โมงครึ่งนะ
ลานอุทยาน ท่านสามารถ
แล้วสามารถจอดรถไว้ตรงนี้ได้นะ แล้วก็นั่งรถรางไปงาน พระนครคีรีได้ด้วยนะ
เอาเรียนเชิญเลยครับหน้างานเข้า
โอเคเลยนะสะดวกมากๆนะเนี่ย
เข้าในงานนะครับ
ที่จอดรถเยอะอยู่นะ
เข้าในบริเวณงานเลยนะเพราะว่าทุกกิจกรรมบนเขาวังนะครับจากที่ผมได้แจ้ง นักท่องเที่ยวทราบนะครับ เข้าไปใน
ตรงนี้ฮะสามารถจอดฟรีได้เลยนะ แต่ต้องมาไวๆนะ
ตรงนี้ไม่ ไม่ว่างนะครับแนะนำไปจอดลานจอดรถที่ในวัดก็นอน
ที่จอดรถ เต็มเลยนะ
แล้วก็มีรถท้องถิ่นนะครับบริการ เราได้
คืองานเขาสามารถจอดรถได้หลายจุดอยู่นะ แล้วก็ มีรถบริการเนี่ยจอดตรงนี้ถ้าไม่รอรถรางก็จะมีรถ ตุ๊กๆเล็กๆแบบนี้นะบริการ รถบริการเยอะมากนะ ตรงนี้จะเป็นถนนเพชรเกษมนะ ที่มาจากกรุงเทพนะฝั่งนี้
อาจารย์ ที่จิตอาสาเป็นใหญ่หนึ่งในห้า ลดหลั่นลงมากับ หลวงพ่อแดงนะครับ เด็ดเจ้าเป็นไทโมพระราช รุ่นแรก ภาคกลางเลย อยู่หน้าโรงหนังเรา
ตรงนี้สำนักงานที่ดินนะ สำนักงานที่ดินนี้ก็มีที่จอดรถนะ แล้วก็ รถรางก็วิ่งผ่านด้วยนะ สามารถขึ้นรถรางได้นะ
จุดไฮไลท์ของเรานะครับบริเวณจัดงานก็
ถ้ารถรางว่างนะ สามารถมาจอดตรงหน้าสำนักงานที่ดินตรงนี้ได้นะ
ก็เป็นจุดไหนนะครับ ท่านนักท่องเที่ยวที่ร่วมทำบุญนะครับซื้อสลากกาชาด
นะ
นะครับจะไปชมบริเวณด้านหน้าสักนิด
ตรงนี้จะเป็นที่ว่าการอำเภอเมืองเพชรบุรีนะ
เอาไปไว้ข้างหลังนะครับถ้าเกิด
แล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่รถรางพาเข้างานวนมาเข้างานนะ
มีการตกคืนขึ้นมาท่านเห็นเจ้าหน้าที่ทำผิดประการ ประสานงานได้เลยนะครับ อันนี้ก็เพื่อความสะดวกในการท่องเที่ยวนะครับ มีนะครับ มีสองทางเลยนะครับ ที่
วิชาช่าง
ใหญ่
ที่ตั้งใจ
วัด
เรียน
ทีนี้ท่านไปไปถ่ายรูปไหน อ๋อเดี๋ยว
อลังการมากนะ ตรงหน้าอาชีวะนะ ถนนเส้นหน้าอาชีวะนะ ตรงนี้นะ ตอนเรามาเปิดคลิปนะฮะ ยังไม่มีร้านตั้งเลยนะ พ้นไปแค่ชั่วโมงเดียวนะ คนละที่กันเลยอ่ะ เนี่ยฮะ พ้นไปแค่ชั่วโมงเดียวของมาตั้งเต็มเลยนะ ตั้งร้านไวมากนะ ตั้งร้านกันไวมาก
ระหว่างทาง
ตอนเรามาตรงนี้โล่งเลยนะ บนถนนนี่โล่งเลยนะ ไม่มีร้านเลยนะเนี่ยแป๊บเดียวเองนะ แค่ชั่วโมงเดียวอ่ะ เราเราไปเดินถ่ายคลิปแล้วเรานั่งรถรางวนกลับมานะ ตรงถนนที่เราเดินโล่งๆเนี่ย ไม่มีแล้วนะ มีแต่ร้านค้าเต็มเลยนะ ร้านเยอะมาก นะ แล้วรถรางก็พาวนกลับมาจุดเดิมจุดที่เราขึ้นรถรางนะ
ลงนะ
ลงรถรางก็สามารถเดินเที่ยวงานได้เลยนะ คนเยอะมาก ของขายเยอะมากๆนะ มีโรงแรมด้วยนะ ตรงนี้โรงแรมเขาวัง ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เจ็ด นะ ใครสนใจพักโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆนะ ลองโทรดูนะ เรามาในวันนี้เป็นวันเสาร์นะ ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ปี หกแปด นะ งานเขามีตั้งแต่เมื่อวานนะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปี หกแปด ไปจนถึง สอง มีนาคม หกแปด นะ สิบวัน สิบคืน ก็มีจุดพลุทุกคืนเลยนะ ช่วงเวลาสามทุ่มนะ จะมีจุดพลุ โอเค เราเดินมาจนถึงตรงหน้าเขาวังแล้วนะ ตรงหน้าพระนครคีรีแล้ว เนี่ยบรรยากาศ
เข้ามาร่วมบริจาคอวัยวะและดวงตาให้กับสภากาชาดไทย วันนี้เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีก็เป็นตัวแทนสภากาชาดไทยครับที่จะลงรายละเอียดกรอกรายละเอียดที่จะบันทึกเอาไว้นะครับประโยชน์ท่านนะบอกว่าดวงตาคนหนึ่งคืนเนี่ยก่อนท่านสามารถดูแลรักษาที่ไม่สามารถมองเห็นได้ทั้งสี่นะวันนี้ก็ เหล่ากาชาดสู่ประเทศสู่กันฟังครับ
ตกเย็นแล้วพาเดินดูบรรยากาศบนเขาวังหน่อยนะ ไม่ได้มาเขาวังนานมากๆนะ ระหว่างทางก็มีดนตรีสด ตรงนี้นะ มีดนตรีสดขับกล่อมให้ฟังด้วยนะ โอเคเลยนะ บรรยากาศดีมาก มาตอนเย็นๆนะ เป็นการออกกำลังกายอย่างดีเลยนะ เดินขึ้นเขาวัง ออกกำลังกายนะ เหนื่อยเอาเรื่องนะ <laughs> มาแล้วต้องขึ้นนะ ถ้าเดินขึ้นไม่ไหวก็รถรางไฟฟ้านะ มีให้บริการนะ ส่วนตรงนี้นะ เป็นจุดที่เขาห้ามเข้านะ ในการจัดงานครั้งนี้ เป็นจุดที่จุดพลุนะ โหวิวดีเลยนะ จุดตรงนี้นะ แล้วก็จะมองเห็นเขาวังแบบสวยมากๆนะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะอยู่รอถ่ายบรรยากาศพลุให้ดูนะ พลุเขาวังนะ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีแรกเลยนะที่เรามา ได้เหงื่อเหมือนกันนะเนี่ย <laughs>
มันช้าขึ้นนะ ปกติวิ่งไวกว่านี้
ถึงแล้ว ด้านบนประดับไฟสวยงามเลยนะ เขาวัง เราคิดว่าเราน่าจะต้องพอหยุดแค่ตรงจุดนี้นะ เหนื่อยนะ สรุปว่าเราเดินได้แค่ไม่ถึง ภูเขาไม่ถึงหนึ่งลูกด้วยซ้ำนะ เพิ่งขึ้นมาถึงแค่จุดพักจุดแรกเองนะ <laughs> ไม่ไหวอะ เป้าหมายอีกยาวไกลเลยนะ นู่น นู่นนะ นะ โอเคมาอัปเดตให้ดูนะ บรรยากาศของงานพระนครคีรีหรือว่างานเขาวังนะ ครั้งที่สามสิบแปดนะ งานเขามีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีหกแปดนะ ไปจนถึง สอง มีนาปีหกแปด สิบวันสิบคืนเลยนะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นที่พัก ภูเขาน่าจะครึ่งลูกเองนะ <laughs> ที่เราเดินขึ้นมาได้นะ เรามาอัปเดตบรรยากาศของงานให้ดูนะ เรามาในวันเสาร์นะ เสาร์ เสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีหกแปด เวลาณขณะนี้ก็เวลา หกโมงกว่าๆเกือบจะหนึ่งทุ่มนะฮะ เขาวังเปิดไฟสวยมากๆนะ เคมาอัปเดตให้ดูใครที่อยากมาท่องเที่ยวงานเขาวังมาได้เลยนะ มีตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ไปจนถึง สอง มีนาคม สิบ วัน สิบ คืนนะ ของขายเยอะมากๆ มีรถรางบริการด้วยนะฮะ สำหรับที่จอดรถก็มีเยอะนะ ติดตามดูในเพจนะ ส่วนเรานะ จอดรถที่วิไลอาชีวะนะ อยู่ใกล้ๆงานเดินมาได้เลยนะ แต่มาให้มันเร็วหน่อยนะ ที่จอดรถก็ราคา ห้าสิบ บาทนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ